สวัสดีค่ะ The Sun Tarot Journey พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาให้ไพ่ น้องมูจินะคะ บอกเราว่า
我们一起睡猫觉，
ความรักที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้นะคะ EP นี้สำหรับคนโสด
一起在你面前撒个娇，
นะคะ ความรักที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้จะเป็น
我的心脏蹦蹦跳，
อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะมาดูแบบ
迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
11 ใบกันนะคะ ตัวคุณได้ The Justice นะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม แต่ว่าบางอย่างก็อะลุ่มอล่วยได้นะ ไม่ใช่ว่าจะยุติธรรมแบบ 100%ก็ยังแบบดูสถานการณ์มีความอะลุ่มอล่วยเพื่อที่จะให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ คุณถ้าในแง่ของความรักตัวคุณอาจจะเป็นคนราศีตุลนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่
有时候我懒得
เหมือนกับมีการชั่งน้ำหนักในเรื่องของความรักอะ
脾气不好时
ถ้าเกิดว่าเขาให้เวลาคุณก็ให้เวลา ถ้าเกิดคุณให้เวลาคุณก็ต้องการเวลาคืนกลับเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ
你总是温柔的，
เป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนจริงอะไรเงี้ย
能把我的心融化掉。我想要当你的小猫。
นะคะ มาดูกันก่อน เหมือนกับมีคนในใจหรือเปล่า
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，
น้องมูจิมาบอกเรื่องความรักที่จะเกิดขึ้น
迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
เร็วๆนี้อย่างไรบ้างนะคะ
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น เนี่ยขอดู โอเค อ้าวตามนี้ น้องมูจิบอกว่าความรักเร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความยุติธรรมนะคะ แล้วก็จิตใจดีด้วยนะ ตัวคุณเนี่ย ในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับการทำหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่เกินตนนะคะ รู้สึกว่าทำอะไรแล้วเหมือนกับว่ามันเหนื่อยจังเลย อุทิศตนให้กับหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะ หรือ สิ่งรอบตัวจะเป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนตำแหน่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงความสัมพันธ์บางอย่างกับบางคนนะคุณอาจจะมีคนในใจเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว เป็นคนจริงจังกับความรักไม่ใช่คนหวานแหววแต่ก็แอบมีความ เข้ม เอสเปรสโซ่ นะคะมีความเข้มแล้วก็ ค่อนข้างจะจริงจังนะคะ ทีนี้ความรักที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะจะเป็นไปในทิศทางค่อนข้างดีเลยนะคะ ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีความเหนื่อยล้าจากเรื่องของหน้าที่การงานอยู่นะคะ แต่ว่าความรักที่จะเกิดจะเป็นความรักแบบใหม่นะคะ กับคนใหม่นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของคนสายเปย์คนมีเงินเข้ามา แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของ ดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาอกเอาใจแล้วก็ เหมือนกับว่า เป็นเรื่องใหม่ๆอ่ะในชีวิตนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยล้าอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน แต่ว่าต่อไปนี้นะคะ คุณก็จะพบกับความรักที่ดี คุณจะถูกเขาเข้ามา จีบมายื่นขนมจีบนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ สร้างความมั่นคงทางจิตใจให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกมั่นคงในจิตใจได้นะคะ เอาล่ะ หวังว่าความรักที่จะเข้ามาของคุณนะคะ ถ้าที่มาดูในคลิปนี้ก็จะเป็นความรักที่สดใส แล้วก็เป็นความรักที่ คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ The Sun Tarot Journey ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ